ติดยากนักใช่ไหมนะครับ วันนี้เราจะบอกเทคนิคการติดฟิล์มกระจกจอโค้งกันนะครับอ่าเมื่อเราซื้อ ฟิล์มมานะครับ เป็นฟิล์มจอโค้งแบบนี้นะครับ ก็จะมีอ่าตัวฟิล์มมาให้นะครับ แล้วก็จะเป็นตัวชุดทำความสะอาดหน้าจอของหน้าจอเก่าเราเนี่ย เนี่ยที่มันจะติดยากเนี่ยมันติดยากเพราะว่าเป็นจอเก่า แต่ถ้าเป็นจอใหม่ก็จะติดง่ายหน่อยนะครับขั้นแรกนะครับก็ทำความสะอาดจอก่อนครับ ก็ลอกฟิล์มเก่าทิ้งนะครับ แล้วก็เอาผ้ามันจะมีผ้าชุบน้ำมาให้นะครับ ผ้าเปียกอันนี้ก็เช็ดทำความสะอาดให้เรียบร้อยครับผม อย่าให้มีฝุ่นนะ เน้นว่าต้องให้ไม่มีฝุ่นเลยสักนิด ถ้ามีฝุ่นเนี่ยติดยากแน่นอนอ่ะขั้นต่อไปครับ ติด guideline สติกเกอร์นะครับ เพื่อเวลาแบบว่าสมมติเรา ติดรีดไปพลาดเนี่ยเราก็สามารถ ลอกขึ้นมาได้นะครับผม อันนี้จะเป็น trick ง่ายๆเลยอ่ะที่ละเลยกันนะครับ เวลาไล่ฟองอากาศก็จะไล่จากด้านบนลงด้านล่างนะครับ ถ้าสังเกตว่ามีฟองอากาศนิดนึงหรือไล่ไม่ไปก็ให้ยกฟิล์มขึ้นหน่อย แล้วก็ใส่ไปใหม่แค่นี้ครับง่ายๆเลย